กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกลับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เป็นที่รักและเคารพอย่างยิ่งเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเบิร์ดทุกๆท่านเลยเด้อ มาพบมาพอกันบรรยากาศสี่โมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแตงก็ได้เตรียมที่สแดกบองเนาะพ่อแม่พี่น้องซับปลาแดกแล้วก็หนึ่งชั่วโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดปลาแดกกินเนาะออกมาให้มานาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยจากสแตงก็เตรียมคองไว้เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาแดกกระซับแล้วเครื่องคองก็เตรียมเรียบร้อยเนาะเหลือแต่ปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้องไปสแตงสิไปปรุงให้เบิ่งเนาะจ้ะไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิเป็นปลาแดกที่สแตงสิเฮ็ดปลาแดกบองเนาะจ้ะจกเอามาแต่ไห้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นปลาแดกรวมมิตรเนาะมีปลาข่อแน่พ่อแม่พี่น้องนี่สิเป็นปลาแดกปลาข่อเนาะจ้ะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาขาวมนแน่เนาะจ้ะนี่เครื่องวัตถุดิบสแตงสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะก็มีหมักพริกป่นจะแตงขวดเรียบร้อยกระเทียมเนาะพ่อแม่พี่น้องหอมแดงเนาะสแตงกระซอยเรียบร้อยนี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ผักหอมป้อมหรือผักซีเนาะ แล้วก็ มะขามเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สแตงกระเทียมก็รากผักซีเนาะหรือผักหอมป้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น หัวคะหัวอันนะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นหัว หัวจังไคเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นี่สิเป็นหัวข่าเนาะจ้ะ หัวข่ากับหัวจังไคเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะสแตงก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปเอามาลงมือกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิตำรากผักซีก่อนเนาะจ้ะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง รากผักซีตำให้แหลกก่อนแล้วก็สิเอาปลาแดกลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากันคาวเนาะจ้ะแตงสิตำให้มันแหลกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ากินน้ำกันเด้อจ้ะเฮ็ดปลาแดกบองเนาะพ่อแม่แม่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาใส่รากผักซีมันสิหอม มันสิหอมเนาะจ้ะเฮาใส่รากผักซีหรือผักหอมป้อมบ้านสแตงเอิ้นเนาะอยู่ฝั่งไทยฮอด เอิ้นหากผักซีเนาะจ้ะกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะสแตงต่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องอาจสิสะเทือนแน่เนาะจ้ะ ตำจนแหลกหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานเลิกการแล้วบ่จ้ะ สี่โมงครึ่งสี่ห้าโมงแล้วเนาะคอยเดินทางไปหอดเฮือนหอดซานยังปลอดภัยเด้อจ้ะ ตำใบจ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดใบจ้ำเนาะพ่อแม่ยังก็จำเปะจำเปะเนาะมักแข้งสแตงงามงามพ่อแม่พี่น้องมักแตงก็ห้อยยำหย่างอยู่เนาะ พักกินบ่อึดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซับปลาแดกไว้ เฮาตำแหลกแล้วก็สิเอาปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาแดกที่สแตงซับละเอียดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องซับสโมงหนึ่งเนาะเพราะว่าก้างเกิ้งหัวเฮอสแตงใส่น้ำเลยพ่อแม่พี่น้องปลาแดกรวมมิตรอะไรเนาะ ใส่ลงไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่เบิดเลยเนาะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นหัวจังไคสแตงกระตำเรียบร้อยเนาะใส่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัวจังไคนี่สิบหัวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิบหัวเนาะ แล้วก็หัวข่านี่หัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะหัวข่าหัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสแตงกระตำ <coughs> ตำบ่บ่ให้ละเอียดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพราะว่ายังว่าตีเวลาเฮากินแล้วเฮาหย่ำสมุนไพรแล้วมันแซ่บเนาะจ้ะ แล้วแตงก็สิเอาเครื่องปรุงลงไปเลยนี่ก็สิเป็นนี่เนาะจ้ะมะขามเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ใส่บ่ได้หลายดอก ใส่ครึ่งหนึ่งซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่ามันส้มเนาะจ้ะ ถ้ามันบ่พอดีนะได้เฮาก็จังเติมลงเนาะจ้ะ แล้วก็หมักพริกพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะคั่วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็ป้าด เผ็ดขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าแตงก็สิใส่หกบ่วงก่อนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องหมักพริกเนาะ หกบ่วงก่อนเนาะ พอซะก่อนพ่อแม่พี่น้องบ่พอจังเติมเนาะเฮาก็สิชิม ความเผ็ดความหยังเนาะ ส่วนประกอบกับพ่อแม่พี่น้อง ราชาชูรสเนาะ ใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลายเติมนะตามใจชอบนะจ๊ะ <laughs> ใครหมักแล้วก็น้ำตาลนะพ่อแม่พี่น้องขาดบ่ได้เนาะ เพราะว่ากลมกล่อมเนาะจ้ะ แต่สแตงก็สิตำให้เครื่องมันเข้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะ ถ้ากินน้ำกันเด้อจ้ะ ผักกะลายยอดมืออื้อกะลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสแตงก็สิเก็บเมื่อและเมื่อลวกกินเนาะจ้ะ กล้องสั่นก็ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระเทียมกระเทียมกับหัวหอมนี่สิใส่น้ำก้นเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาวังบ่ายพ้น พ้นตกหยิบหยิบหยับหยับเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าแต่สิตกแห้งเนาะจ้ะ ตกค่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็สิตำให้เครื่องมันเข้ากันพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักพริกนี่ แล้วแตงที่ซีมมึงก่อนเนาะว่ามันเผ็ดบ่บ่ มันบ่เผ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่พริกลงอีกสามบ่วงเนาะจ้ะ ถ้าแตงตำปลาแดกบองมันสิแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็สิเอาน้ำปลาแดกใส่ ลงไปนำเนาะจ้ะเอาน้ำปลาแดกใส่ลงไปนำพ่อแม่พี่น้อง ตำมะขามตำให้มันเข้าเนื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เหลือแต่เฮาปรุงเนาะจ้ะสักเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิใส่กระเทียมลงไปเนาะจ้ะ กระเทียมเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็ซอยเรียบร้อยใส่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำเนาะให้มันแหลก บ่แหลกปานใดพ่อแม่พี่น้องให้กระเทียมหยาบๆแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแตงหมักนั่นนี่เนาะจ้ะ หมักไผหมักมันคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางคนก็บ่หมักเนาะก็บ่ใส่เนาะแล้วแต่เนาะจ้ะแล้วแต่คนหมัก คนบ่หมักเขาก็บ่ใส่ เขาก็ตำเครื่อง เข้ากันพอแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนหมักเขาก็ใส่เนาะกระเทียมสแตงมากหมักพ่อแม่พี่น้องกระเทียมเนาะ แห้งกินลาบดิบนี่ยำเป็นหัวแห้งหมักพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสแตงหมักกินอะไรได้พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็ใส่หัวหอมที่ซอยไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเนาะจ้ะสแตงก็ซอยบ่ได้ละเอียดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ ใส่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องสแตงมักหมักนะ ก็สิตำอีกเนาะ ใส่ลายแซบลายได้หอมแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่คนชอบอีกคือกันนั่นแหละ สแตงรสหมัก สนุกเพิ่นมักหมักได้ปลาแดกบอง เพิ่นให้เอื้อยเห็ดให้กินอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ก็เห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นสแตงสิบ่ว่างเนาะว่าสิไปมื้ออื่นก็เผาแม่ป้าสแตงแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อที่แสดงความเสียใจเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะทุกๆท่านเนาะจ้ะ บัดนี้ก็ ใส่น้ำปลาแดกลงไปพ่อแม่พี่น้องน้ำปลาแดกที่เหลือหั่นแหละเนาะจ้ะนี่เนาะ นี่เนาะจ้ะน้ำปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะสแตงก็สิใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไปเพราะว่า ถ้าตำปลาแดกบองแหละมันอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมันแห้งเนาะจ้ะเฮาต้องเฮาเอาน้ำลงไปนำพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้เป็นตะกินเนาะ ใส่สิบบ่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ประมาณสิบบ่วงเนาะน้ำปลาแดกเนาะจ้ะแตงก็สิคลุกเข้าให้เข้ากันพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้กินปลาแดกบองพ่อแม่พี่น้องมันของง่ายเด้อจ้ะ เฉพาะห้าซับกับพลาดไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจ้ำน้ำกันเด้อจ้ะ ถ้าแตงซีมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่วงใหญ่ๆเลยได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ความเผ็ดนี่ได้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่พอมะขามเนาะจ้ะ มะขามที่สแตงเตรียมพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิใส่เบิดเลยเนาะจ้ะนี่เนาะเตรียมไว้ใส่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่พอมะขามเนาะจ้ะ มันต้องสมหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาแดกบอง ผักก็บ่ได้ซื้อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักก็ได้เนาะ ผักก็ปลูกเองเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ซื้อหยังจักอย่าง วันนี้สแตงก็สิใส่ผักหอมป้อมหรือผักซีเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นอกจากที่สแตงเก็บมาแต่สวนแล้วล่างเรียบร้อยซอยเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องซอยคือเฮาใส่ต้มยำนี่แล้วเนาะจ้ะสแตงก็ใส่ลงไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อความหอมเนาะจ้ะกลมกล่อม เพราะว่าเฮาเตรียมไว้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิตำให้มันคลุกเข้าให้เข้ากันหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีโป้ ปีโป้จังเห่ายังดอกหมาก็ได้คือบ่เห็นเพียง หรือว่าเห่าควายมากินมักโมสแตงบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีโป้เห่ายังปีโป้ เพิ่อข้อเดียวกับขำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขำไว้เนาะจ้ะ ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนอลีอลอเนาะจ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแหน่อลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิสงกรานต์เลยเนาะเดือนหน้าเดือนหน้าก็เดือนสี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะได้พ้นจะได้หนาวเนาะพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองเด้อจ้ะ เอฟ ซี เบิดสุขะสุขุสุขคนเด้อจ้ะดูแลหน่อยเด้อ มาเห่ายังเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห่าควายบ่ มันเห็นยังเด้พ่อแม่พี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บอะไรพ่อแม่พี่น้อง แซ่บพ่อแม่พี่น้อง โอเคแล้วเนาะจ้ะแซ่บแซ่บ พ่อแม่พี่น้องปลาแดกบองสแตงก็แล้วล่ะตักใส่กระโตกเนาะจ้ะบ่เห็นหุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะจ้ะแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอา เอาคำเข่ามาต้วยนำกันเด้อจ้ะบัดนี้สิเมื่อแล้วบัดนี้เมื่อจำอยู่เฮือนเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะแล้วล่ะจ้ะปลาแดกบองสแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องซับแล้วตำแล้วก็มืดพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเมื่อแล้วบัดนี้นี่พ่อแม่พี่น้องสแตงใส่กระโตกให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าใส่โคกมันมืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดหลายอย่างเตรียมหลายอย่างเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิแล้วเนาะจ้ะเห็ดปลาแดกบองว่าแม่นของง่ายเนาะครัวบักพริกบักพายอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดหลายอย่างเนาะมื้อนี้ซาแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ซาแตงหน่อยเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากซาแตงซาบ้านป่านะจ้ะผู้เข้ามาติดตามใหม่หรือเก่าขอกราบขอบคุญกับคุณหลายๆเด้อจ้ะขอให้ครอบครัวของท่านอยู่ดีไม่แห้งเด้อประสบแต่ความสุขประสบแต่ความโชคดีตลอดไปเด้อจ้ะ สแตงก็สิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องพูดแหละเมื่อก็สิลงไปเฮือนแม่ป้าเพิ่นเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็สิเป็นมื้อเผาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นนั่นแหละ เมื่อคืนนี่กับพุ่นแหละไปอยู่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเด้อจ้ะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้สแตงขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะเมื่อแหละสบายดีสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ <laughs> ภาพบริษัทก็ขอกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อก่อนเมื่อจำปลาแดกก่อนพ่อแม่พี่น้องหิวข้าวหอมกุ้มๆเอ้ยไปเก็บหมักแข้งกับสิเมื่อแหละเนาะหมักแข้งก็เต็มอยู่ในสวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเด้อจ้ะ <laughs> บ๊ายบายจ้า